สวัสดีครับ มาฝึกทำแนวข้อสอบอนุกรมกันต่อนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นอนุกรมแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ตัวเลขถัดไปนะครับ ก็จะเกิดจาก ตัวเลขด้านหน้านะครับ มากระทำกันนะครับ วิธีการก็คือว่า เราต้อง นำตัวเลขนะครับ ด้านหน้า มาบวกลบคูณหาร นะครับ เพื่อให้ได้ คำตอบตัวถัดไป ตัวเลข 2 ตัวนี้นะครับมาทำยังไงก็ได้ครับให้ได้ตัวเลขตัวถัดไป นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านะครับ เราต้องเอา 2 ตัวเลขนี้นะครับมารวมกันใช่ไหมครับ ต้องนำมาบวกกันนะครับ ถึงจะได้ ตัวเลขตัวถัดไปนั่นก็คือตัวเลข 7 ใช่ไหมครับ นี่นะครับ อนุกรมแบบต่อเนื่อง ลองต่อมาครับ 5 ไปทำอะไรกันนะครับ ถึงจะได้ 12 นะครับ ซึ่ง 5 ก็ต้องบวกด้วย 7 นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ 12 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอนุกรม ต่อเนื่อง นะครับ ซึ่งเราต้องเอาตัวเลขนะครับ มาบวกกันนะครับ ตรงนี้นะครับ 7 ก็ต้องบวกด้วย 12 นะครับ จึงจะมีค่าเท่ากับ 19 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของเรานะครับ ก็จะเกิดจาก เราต้องเอา 12 นะครับ มาบวกกับ 19 12 บวก 19 ก็จะมีค่าเท่ากับ 31ลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ 2 2 4 8 14 และก็ 25 ตีแฉกไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเลขนะครับ 2 ตัวแรกเนี่ยก็จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบนะข้อนี้โดยวิธีการนำตัวเลขนะครับ ด้านหน้านะครับ มาทำอะไรกันก็ได้นะครับ มาบวกลบคูณหาร เพื่อที่จะให้ได้คำตอบตัวถัดไปนะครับ ซึ่งเราอาจจะเอา 2 ตัวนี้ หรือว่า 3 ตัวนี้มา กระทำกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับก็จะเกิดจากอะไรครับ 2 มาบวกกับ 2 แล้วก็บวกกับ 4 แล้วก็ได้ 8เรานำมารวมกันนะครับ 3 ตัว เพราะฉะนั้นนะครับตัวถัดไป นะครับ เราก็ต้องเอา 2 มารวมกับ 4 แล้วก็มารวมกับ 8 เพื่อที่จะให้ได้ตัวถัดไปคือ 14 หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอา 4 นะครับมารวมกับ 8 แล้วก็มารวมกับ 14 ก็จะมีค่าเท่ากับ 25 ต่อไปเราก็ต้องเอา 8 นะครับมารวมกับ 14 แล้วก็มารวมกับ 25 ก็จะกลายเป็นคำตอบของเรานะครับ เพราะฉะนั้น 8 มารวมกับ 14 มารวมกับ 25 ซึ่งคำตอบของเราก็คือ 47 นะครับ ตัวอย่างข้อนี้นะครับ ตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มนะครับ เดี๋ยวลด เราไม่สามารถตีแฉกได้นะครับ และก็เราไม่สามารถที่จะแบ่งกลุ่ม ตัวเลขเพื่อหาคำตอบได้นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการอะไรครับ เอาตัวเลขนะครับด้านหน้าเนี่ยมากระทำกัน ลองดูครับ 11 กับ 7 4 ใช่ไหมครับ มาทำอะไรกันได้บ้างครับ หรือว่าตัวเลขถัดไปก็ได้ครับ 4 กับ 3 มาทำอะไรแล้วก็เหลือ 1 ใช่ไหมครับ 3 มาทำอะไร กับ 1 นะครับ แล้วก็เหลือ 2 อะไรอย่างนี้นะครับ พอจะเดาได้นะครับว่าเราจะต้องเอา ตัวเลขนั้นมาลบกันนี่นะครับ เอา 11 นะครับ มาลบกับ 7 ก็จะเหลือ 4 ต่อมาครับ เราก็จะเอา 7 นะครับ ลบกับ 4 ก็จะเหลือ 3 4 ลบกับ 3 ก็จะเหลือ 1 3 ลบ 1 ก็จะเหลือ 2 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของเราก็จะเกิดจากอะไรครับ เอา 1 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 2 ก็จะกลายเป็นคำตอบของเรา เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 1 ลบด้วย 2 มีค่าเท่ากับ ลบ 1นะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะข้อนี้ก็ จะเกิดจากอะไรครับนำตัวเลข2ตัวด้านหน้านะครับมาลบกัน เพื่อให้ได้ตัวถัดไปนะครับทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้คำตอบนะครับ ข้อนี้นะครับ ตัวเลขนะครับมีเพิ่ม ใช่ไหมครับแล้วก็มีลด มีเพิ่มแล้วก็มีลดนะครับซึ่ง เมื่อเราเห็นตัวเลขนะครับที่มีปริมาณเยอะๆอย่างนี้นะครับมีหลายตัวอย่างนี้ให้เราลองนึกถึงเรื่องของการแบ่งกลุ่มนะครับของตัวเลขนะครับ2 3 7นี่ครับแบ่งได้1กลุ่มใช่ไหมครับ4 5 21ก็จะได้อีก1กลุ่ม ลองดูนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร2 3ทำอย่างไรให้ได้7 4 5ทำอย่างไรให้ได้26กับ7ทำอย่างไรให้ได้ คำตอบของเรานะครับซึ่ง เราก็ต้องไล่มาจากด้านหน้าใช่ไหมครับตัวเลขที่โจทย์ให้มา กลุ่มแรกนะครับเราอาจจะนำมาบวกกันก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปดู อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่2เมื่อเรานำมาบวกกันนะครับตัวเลขนี้ก็ได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราลองนึกถึงนะการคูณเราต้องเอาอะไรครับ2คูณ3มีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ต้อง เท่าไหร่ครับต้อง บวกอีก1นะเพื่อให้ได้ 7 เมื่อเราทดสอบในกลุ่มแรกแล้วนะครับเราก็ต้องทดสอบกลุ่มที่2นะครับโดยการ ทำวิธีการเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเอา4คูณ5ซึ่งมีค่าเท่ากับ20กลุ่มแรกเราบวก1กลุ่มที่2ก็ต้อง บวก1ด้วย ซึ่งปรากฏว่าคำตอบของเราคือ 21 ใช่ไหมครับแสดงว่า ต้องทำให้เหมือนกันนะครับทุกๆกลุ่ม จึงจะนำไปสู่คำตอบได้ กลุ่มสุดท้ายนะครับเราก็เอา6คูณด้วย7นะครับมีค่าเท่ากับ42แล้วก็ต้องบวกอีก1นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็จะมีค่าเท่ากับ42บวก1มีค่าเท่ากับ43ตัวเลขข้อนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเดาคร่าวๆนะคำตอบข้อนี้นะครับการ คิดของเรานะครับก็ต้อง แบ่งเป็นกลุ่มนะครับแต่ว่าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มอย่างไร อาจจะแบ่งเป็นอะไรครับ2 3 5ลองแบ่งนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้คำตอบก็ลองแบ่งอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับนี่นะครับลองดูนะผมแบ่งอย่างนี้นะครับแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม เพราะฉะนั้นนะครับจากตัวเลขเนี่ยก็จะแบ่งเป็น4กลุ่ม นะครับลองมาดูนะครับแต่ละกลุ่ม มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ2 3ไปยัง5เราอาจจะนำมาบวกกันก็ได้ใช่ไหมครับ4มาบวก5ก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็พอกลุ่มถัดไปนะเราจะเห็นได้ว่า6ให้ได้39เนี่ยถ้าเรานำมาบวกกันก็จะไม่สอดคล้องแล้วนะครับเป็นการเพิ่มแบบอย่างรวดเร็วให้เรานึกถึงเรื่องของการคูณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พอจะ ได้นะครับแนวคิดนะครับในการ คำนวณว่าเรา ต้องใช้นะรูปแบบของการคูณนะครับ เราเอา2ไปคูณ3ซึ่งมีค่าเท่ากับ6เราต้องการให้ได้5นะครับเราต้องเอา อะไรครับ1ไปลบใช่ไหมครับ นี่นะครับชุดแรกเราทำอย่างนี้ ที่2เราก็ต้องทำอย่างเราก็ต้องเอา4คูณ5เท่ากับ20หลังจากนั้นนะครับ เพื่อให้ได้18ใช่ไหมครับ เราลองสมมุติให้คราวนี้ครับเรามาลบ2เพื่อให้ได้18นะครับ20ลบ2มีค่าเท่ากับ18นะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่าอะไรครับมีความสัมพันธ์กันอยู่ลบ1ลบ2ถ้าเกิดว่าถูกต้องต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นลบ3ใช่ไหมครับเราลองคูณ6คูณ7นะครับมีค่าเท่ากับ42เราจะทำอย่างไรครับให้ได้39นั่นก็คือเราต้องนำมาลบกับเท่าไหร่ครับลบ3นะเพื่อที่จะให้ได้39นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ รูปแบบของเรานะครับคือจะลบ 2 ตัวด้านหน้านะครับนำมาคูณกันแล้วก็มาลดลงทีละ 1 เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของเราในข้อนี้เราก็ต้องเอาอะไรครับ8คูณกับ 9 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 72 ใช่ไหมครับ ลบ1ลบ2ลบ3ต่อไปก็ต้องลบ4ก็จะมาเป็นรูปแบบ อย่างนี้นะเมื่อเราคำนวณเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นนะคำตอบของเราก็จะเกิดจาก 72 ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วย 4 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 68